สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทีมงานอู่โชคอนันต์รถเกษตรรถอีแตนชัยภูมินะคะ ผู้ผลิตรถอีแตนคุณภาพมาตรฐานงานส่งออกนะสำหรับวันนี้หนุ่มหล่อ อ่าอีแตนหกล้อนะคะคันนี้ไม่ดำนะคะทำกระบะแยกเพื่อที่จะ อ่าติดตั้งดำได้ในในในอนาคตนะคะหกล้อรุ่นกลางนะคะแต่คันนี้ก็ช่วงล่างใหญ่พอสมควร สำหรับสเปคข้างล่างก็จะเป็นคันหน้าเพลาท้ายของฮีโน่นะคะฮีโน่ เค แอล เกียร์ลูกหน้าเดี๋ยวเรามาดูกัน อีซูร็อกกี้นะคะ ส่วนสโลก็เป็นสโลนิสสันนะคะ ชุดแหนบใหญ่ยักษ์เจ็ดเซนรองรับน้ำหนักได้ที่สิบสองตันสบายเลย อ่าชุดยางหน้าก็จะเป็นยางเจ็ดร้อยขอบสิบหกยางหลังก็จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบขอบสิบหกนะคะสำหรับคันนี้ บรรทุกที่สิบถึงสิบสองตันได้ชิวๆเราสามารถที่จะการันตีนะคะได้เลยว่ารถของเราแข็งแกร่งทนทานแล้วก็ใช้นานได้นานยาวนานมากเลยเพราะว่าโครงสร้างทุกโครงสร้างเราจัดหนักจัดเต็มมาเลยนะคะ ความสวยงามสีสันนะคะเราออกแบบมาให้สำหรับลูกค้าคันนี้โทนสีฟ้านะคะลูกค้าสั่งเพ้นเพิ่มเติมมาที่ อ่า รูปนะคะรูปที่ลูกค้าต้องการคือรูป อ่านกนะคะรูปนกเป็นสีจัดไป สำหรับระบบระบบคันระบบเบรกคันนี้ก็จะเป็นระระบบเบรกลมนะคะพวงมาลัย power ค่ะ ชุดเครื่องเสียง ทุกโครงสร้างทุกรุ่นนะคะเราจะออกแบบมาเพื่อที่จะ อ่ารองรับน้ำหนักในการใช้งานได้จริงนะคะสมส่วนลงตัวเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้หกล้อ รุ่นกลางนะคะไม่ดำราคาเริ่มต้นที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ เราก็พร้อมที่จะอัดหนักทั้งชุดช่วงล่างแล้วก็โครงสร้างทั้งหมดให้ลูกค้าเลยราคาและคุณภาพนะคะสมส่วนสมดุลนะคะเราไม่เอาเปรียบลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะโดยสเปคช่วงล่างของ รุ่นนี้เลยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่นแล้วอาจจะดูรุ่นใหญ่แต่ว่าในการคล่องตัวและระยะในการวิ่ง ก็คืออ่า พร้อมที่จะลุยงานตามที่ลูกค้าต้องการที่ สิบถึงสิบสอง ตันได้เลยทีเดียว ไม่หนักเครื่องนะคะสำหรับ ชุดช่วงล่างของรุ่นนี้นะคะ เราออกแบบมาได้สมส่วนแล้วนะคะ รับประกันได้เลยไม่มีอืดค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะคะ ติดตามกันได้ที่ Facebook อีแตนอู่โชคอนันต์รถเกษตรรถอีแตนชัยภูมิอีกหนึ่งเพจนะคะอีแตนโชคอนันต์ เราพร้อมที่จะคัดสรรจัดสรรให้ในทุกๆคันทุกๆรุ่นนะคะเพื่อลูกค้าเกษตรกรทุกๆท่านนะคะ สำหรับลูกค้าเกษตรกรนะคะที่สนใจนะคะ สามารถขอใบเสนอราคามาได้เลยนะคะ เพื่อที่จะใช้ยื่นประกอบการขอสินเชื่อกับทางธกส ส่งไม่แพงนะคะ ปีหนึ่งก็ระยะการสะสมก็ประมาณ สามถึงหกหมื่น เท่านั้นเองนะคะ ต่อปีนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ